สวัสดีครับ 6 ข้ออ้างที่ทำให้พวกเรา คุณและผมยังล้าหลังจากความสำเร็จครับ ข้ออ้างข้อที่1ไม่มีเงิน คำว่าไม่มีเงินมันไม่ใช่คำถามครับ พอว่ามันไม่ใช่คำถาม มันก็เลยไม่มีคำตอบ แต่สิ่งที่เราควรถามคือ เราจะหาเงินได้จากวิธีไหน เราจะหาเงินได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับ ข้ออ้างข้อที่2ครับ ไม่มีเวลาเลย ผมจะไม่พูดว่าทุกคนมีเวลาเท่ากันนะครับ แต่ผมจะบอกว่าไม่มีใครเขาสนใจครับว่าคุณเอาเวลาไปทำอะไรบ้าง เขาสนใจแค่ผลลัพธ์ครับ ถ้าคุณบริหารเวลาไม่ดีเอง ผลลัพธ์ชีวิตของคุณมันก็จะเป็นคำตอบครับ ข้อ3ทำไม่เป็น ทุกคนมีครั้งแรกครับ และคำว่าทำไม่เป็นของบางคนคือยังไม่เคยลองทำเลย ข้ออ้างข้อ4ครับ ที่ผมหนูไม่เรียนมาทางนี้ ความรู้ครับ ความรู้มันไม่ได้มีแค่ในโรงเรียน ความรู้ไม่ได้สิ้นสุดแค่รั้วมหาลัย ถ้าคุณหยุดเรียนรู้ ก็ห้ามบ่นเรื่องความก้าวหน้า เพราะว่ามันจะไม่มีทางเกิดขึ้นครับ ข้ออ้างข้อที่5ครับ ยังไม่พร้อม คำนี้ครับมองได้2มุมคือ เขาอาจจะแค่ขี้เกียจ หรือว่าเขาอาจจะกำลังรอโอกาสเหมาะๆอยู่จริงๆ ให้ดูที่การเตรียมความพร้อมนะครับ แล้วก็ผมมีหนังสือแนะนำที่อยากให้อ่านนะครับ ชื่อเรื่องว่าสร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ต้องเริ่มต้นตอนที่ไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นให้ดูครับ ข้อ6ไม่มีอะไรใหม่ๆให้ทำแล้ว ไม่มีอะไรจำกัดความของคำนี้ได้เท่ากับคำว่าขี้เกียจอีกแล้วครับ คำว่าใหม่ในที่นี้ครับ พวกเราไม่ต้องทำสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยก็ได้ครับ เราแค่ทำในสิ่งที่เราแค่หยิบของเดิมมาทำให้มันดีขึ้นก็พอครับ ครับ และนี่คือ6ข้ออ้างที่ทำให้พวกเราคุณและผมยังล้าหลังจากความสำเร็จครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปหาข้ออ้างเพิ่มก่อนครับ สวัสดีครับ